ณ วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ โดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมเช้า และได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โดยสาธุชนได้เดินทางมาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัด และได้ปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรกนกรัตน์อยู่สวัสดิ์เป็นประธานทอดผ้าป่า ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรสุจิตตา เทลเลฟเซนต์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรวราลี วิบูลรัตน์ ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า จากพระครูวินัยทรประพฤติพุทธิชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนอร์เวย์ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจในการสร้างความดี สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เช่นเดียวกับทางวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน ในพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดเช่นเดียวกันครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งนำประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai พิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนรินทร์ กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรศิริ และร้านเชสฉวน และกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึก ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรมานี กัลยาณมิตรสกอต ลอเรนเซนต์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ และพิธีวางดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนั้น เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปิติใจของสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยในครั้งนี้ครับ